Apple กำลังจะเปิดตัว Mac อย่างน้อย สาม รุ่นในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ เผยสีสันตัวเครื่อง iPhone สิบหก Pro จากเครื่องดัมมี่ Beats Studio Pro เปิดตัวสีสันใหม่จาก Kim Kardashian คนดังสายแฟชั่น ติดตามพร้อมข่าวอื่นที่น่าสนใจ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ Apple กำลังจะเปิดตัว Mac อย่างน้อย สาม รุ่นในปลายปี สองพันยี่สิบสี่ มีหลายคนที่กำลังเฝ้ารอให้ถึงเดือนกันยายน เพื่อรอดูการเปิดตัว iPhone สิบหก Series แต่ดูเหมือนว่า Apple ยังมีแผนเปิดตัว Mac รุ่นใหม่อย่างน้อย สาม รุ่นในช่วงเวลาที่เหลือของปี สองพันยี่สิบสี่ ตามรายงานของ MacRumors MacBook Pro กลุ่มผลิตภัณฑ์ MacBook Pro ในปีนี้ คาดว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในเรื่องของดีไซน์ แต่จะมุ่งเน้นไปที่การอัปเกรดชิปรุ่นใหม่ทั้ง เอ็ม สี่ เอ็ม สี่ Pro และ เอ็ม สี่ Max คาดว่า MacBook Pro รุ่น สิบสี่ นิ้ว ระดับเริ่มต้นจะมาพร้อมชิป เอ็ม สี่ ขณะที่ MacBook Pro ระดับ High-End ทั้งรุ่น สิบสี่ นิ้ว และ สิบหก นิ้ว จะมีชิป เอ็ม สี่ Pro และ เอ็ม สี่ Max ให้เลือก Mac mini Mark Gurman จากสำนักข่าว Bloomberg อ้างว่า Mac mini ในปีนี้จะได้รับการออกแบบใหม่ โดยคาดว่าจะมีขนาดเล็กลง ทำให้เป็นคอมพิวเตอร์ที่เล็กที่สุดของ Apple Mac mini รุ่นใหม่ถูกอ้างว่าจะมีขนาดประมาณ Apple ที วี แต่จะหนากว่า อาจมีพอร์ต ยู เอส บี ซี อย่างน้อย สาม ช่อง พร้อมด้วยพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ มี สอง ตัวเลือกได้แก่ ชิป เอ็ม สี่ และ เอ็ม สี่ Pro ซึ่งแน่นอนว่าจะมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นอย่างมากเมื่อเทียบกับ Mac mini ในปัจจุบันที่ใช้ชิป เอ็ม สอง และ เอ็ม สอง Pro iMac iMac รุ่นใหม่ในปีนี้ยังไม่มีข่าวว่าจะได้รับการออกแบบใหม่ จึงคาดว่ายังใช้ดีไซน์เดิม มาพร้อมขนาดจอ ยี่สิบสี่ นิ้ว แต่จะได้รับการอัปเกรดด้วยชิป เอ็ม สี่ จากปัจจุบันที่ใช้ชิป เอ็ม สาม นอกจากนี้ Apple ยังถูกอ้างว่ากำลังพัฒนา iMac ที่มีขนาดหน้าจอใหญ่กว่า สามสิบ นิ้ว แต่ไม่เชื่อว่าจะพร้อมเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ ที่มา MacRumors เผยสีสันตัวเครื่อง iPhone สิบหก Pro จากเครื่องดัมมี่ ซอนนี่ ดิกสัน แหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ เคยแชร์ภาพเครื่องดัมมี่ของ iPhone สิบหก มาแล้วก่อนหน้านี้ และล่าสุดกลับมาอีกครั้งกับเครื่องดัมมี่ของ iPhone สิบหก Pro แสดงให้เห็นตัวเลือกสีสันทั้งสี่สี เครื่องดัมมี่ iPhone สิบหก Pro ที่นำเสนอโดย ซอนนี่ ดิกสัน มาในสีขาว สีดำ สีเทา และสีบรอนซ์สำริด มิงถือกัว นักวิเคราะห์จาก ที เอฟ International Security เคยทำนายว่า iPhone สิบหก Pro จะมีให้เลือกสีสีได้แก่ สีขาว สีดำ สีเทา และสี Rose Gold ก่อนที่แหล่งข่าวจากจีนจะออกมาอ้างว่าสีบรอนซ์น่าจะมาแทนที่สี Rose Gold Beats Studio Pro เปิดตัวสีสันใหม่จาก Kim Kardashian คนดังสายแฟชั่น Beats จับมือกับ Kim Kardashian อีกครั้ง เพื่อนำสีสันพิเศษมาสู่เฮดโฟนไร้สาย Beats Studio Pro ที่เปิดตัวครั้งแรกในเดือนกรกฎาคม สองพันยี่สิบสาม Beats Studio Pro เปิดตัวครั้งแรกด้วยสี่เฉดสี Sandstone Navy Deep Brown และ Black ก่อนจะร่วมมือกับ Kim Kardashian คนดังสายแฟชั่น เพื่อนำสามเฉดสีใหม่มาสู่ Beats Studio Pro ได้แก่ Moon Dune และ Earth ซึ่งเป็นโทนสีเบจ สีน้ำตาล และสีน้ำตาลเข้ม ก่อนหน้านี้ Beats และ Kim Kardashian เคยทำงานร่วมกันมาแล้วกับหูฟังไร้สาย Beats Fit Pro ซึ่งมาในโทนสี Moon Dune และ Earth เช่นเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นสีสันประจำตัวของ Kim Kardashian Beats Studio Pro Kim Kardashian เริ่มวางจำหน่ายแล้วในสหรัฐอเมริกา ราคา สามร้อยสี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์สหรัฐ หรือราว หนึ่งหมื่นสองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท โดยมีแผนทำตลาดในประเทศอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นแคนาดา เม็กซิโก สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมนี ญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ ฮ่องกง และไทย ในไทยราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาท Apple Watch Ultra ได้รับความนิยมมากกว่า Apple Watch SE แต่ซีรีส์ เก้า ขายดีที่สุด หลังจากออกมาแชร์ส่วนแบ่งตลาดของ iPad ในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ ล่าสุด ซี ไอ อาร์ พี Consumer Intelligence Research Partner ก็นำเสนอรายงานเกี่ยวกับส่วนแบ่งตลาดของ Apple Watch ในไตรมาสเดียวกัน ข้อมูลจาก ซี ไอ อาร์ พี เผยให้เห็นว่า Apple Watch Series เก้า ที่เปิดตัวพร้อมกับกลุ่มผลิตภัณฑ์ iPhone สิบห้า ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบสาม เป็นสมาร์ทวอทช์ของ Apple ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในไตรมาสที่ สอง ปี สองพันยี่สิบสี่ เมษายนถึงมิถุนายน โดยครองส่วนแบ่งสูงสุด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขาย Apple Watch ทั้งหมดในสหรัฐอเมริกา ตามมาด้วย Apple Watch Series แปด ที่น่าสนใจคือ Apple Watch Ultra และ Apple Watch Ultra สอง ซึ่งเป็นสมาร์ทวอทช์ระดับ High-End ของ Apple มีส่วนแบ่งตลาดรวมกัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สะท้อนให้เห็นว่าผู้บริโภคในสหรัฐอเมริกาให้ความสนใจสมาร์ทวอทช์ของ Apple ที่ราคาแพงสุดมากกว่า iPhone SE ที่มีส่วนแบ่งการตลาด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่มา MacRumors Apple ยอมเปิดระบบ เอ็น เอฟ ซี บน iPhone ให้นักพัฒนาแอป Third Party ได้ใช้งานทั่วโลกบน iOS แปดจุดหนึ่ง อย่างที่ทราบกันดีว่าที่ผ่านมา Apple ได้พยายามล็อกระบบ เอ็น เอฟ ซี ไว้ให้เฉพาะกับการแตะจ่ายเงินผ่านระบบ Apple Pay และ Apple Wallet เพียงอย่างเดียวไม่ได้เปิดให้นักพัฒนาแอปอื่นๆนำระบบ เอ็น เอฟ ซี ไปใช้งานได้อย่างเต็มที่ แต่หลังจากโดน อี ยู ไล่บี้มานานก็เพิ่งเปิดให้นักพัฒนาแอปเฉพาะในนักพัฒนากลุ่มประเทศสหภาพยุโรปได้นำไปใช้งาน และล่าสุดนี้ iOS แปดจุดหนึ่ง Apple จะยอมให้ประเทศอื่นๆได้ใช้งานเพิ่มเติมแล้ว Apple ออกมาประกาศผ่าน Newsroom อย่างเป็นทางการว่าบน iOS แปดจุดหนึ่ง จะยอมเปิดระบบ เอ็น เอฟ ซี สำหรับการแตะจ่ายเงินให้นักพัฒนาแอปได้นำไปใช้งานบนแอปอื่นๆ นอกเหนือจาก Apple Wallet และ Apple Pay โดยในช่วงแรกจะเปิดใช้งานเฉพาะในออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ บราซิล แคนาดา ญี่ปุ่น สหราชอาณาจักร และสหรัฐอเมริกา และจะขยายไปยังพื้นที่อื่นๆในอนาคต ซึ่งนอกจากจะเปิดให้ใช้งานในการแตะจ่ายเงินแล้ว ยังรองรับการใช้งานแตะเพื่อปลดล็อกบ้าน ปลดล็อกห้องในโรงแรม แตะเพื่อใช้แทนกุญแจรถยนต์ ระบบการแตะจ่ายเงินแบบปิดสำหรับระบบขนส่งมวลชน ยกตัวอย่างในบ้านเราเช่น Reddit Card ระบบแตะบัตรพนักงาน และบัตรนักเรียนนักศึกษา รวมถึงใช้แตะเพื่อสะสมแต้มตามร้านค้าต่างๆ อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าจะอนุญาตให้ใช้งาน เอ็น เอฟ ซี แตะจ่ายเงินนอกเหนือจากแอปของ Apple แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเปิดให้นักพัฒนาใช้งานกันฟรีๆ นำไปใส่ในแอปไหนก็ได้ตามใจ เพราะนักพัฒนาจะต้องเซ็นสัญญาเชิงพาณิชย์ Commercial Agreement โดยสัญญาที่ว่านี้จะมีการเรียกเก็บค่าธรรมเนียมการใช้งาน เอ พี ไอ เอ็น เอฟ ซี and เอส อี Secure Element เพื่อรองรับว่านักพัฒนาที่จะนำระบบไปใช้งานมีความน่าเชื่อถือ และปฏิบัติตรงตามกฎเกณฑ์ที่ทาง Apple กำหนดไว้ เพื่อรักษาความปลอดภัย และป้องกันความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้งาน หลังจากนี้ระบบ เอ็น เอฟ ซี บน iPhone ก็จะมีความอิสระมากขึ้น นอกจากจะใช้แตะจ่ายผ่าน Apple Pay และ Apple Wallet เพียงอย่างเดียว ถึงแม้ว่าจะไม่เปิดกว้างเท่า Android แต่ก็เป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้งานในฝั่ง iOS มาก ๆ ที่มา Apple Newsroom และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือสาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ